ทำเพลงแล้วเราก็ต้องเลิกต้องละนั่นก็เรียกเนคขมะ
สวัสดีนะคะวันนี้แม่หมอก็ได้หยิบไพ่หนึ่งใบค่ะคือ Different นะคะ
แปลว่าออกจากเรื่องความสนุกสนานเรื่องกามพูดง่าย
อ่าสำหรับคนที่หยิบไพ่ใบนี้นะคะ จะเป็นคนที่
และพระองค์ทรงแสดงอริยสัจธรรมสี่ประการจบ
มีสติปัญญาเป็นเลิศแก้ไขปัญหาต่างๆ เก่งมาก
สุปะพุทธปุติกนะฟังธรรมแล้วบรรลุเป็นพระโสดาบันได้ธรรมะแจ่มใส
นะคะเก่งมากๆเลยแล้วก็เป็นคนที่มองอ่า นิสัยทัศน์คนอะ ต่างจากคนอื่นเขาจะมีเหตุผลที่ไม่เหมือนใครนะคะ
เห็นรูปไม่เที่ยงเห็นนามไม่เที่ยง
ใครที่หยิบได้ใบนี้นะ
โอ้สาระแก่นสารในชีวิตไม่มีเลย
นะให้ระวังให้ดีทุกคนที่ที่ดูตัวเองแล้วก็ให้ดูว่า
เมื่อบรรลุธรรมเสร็จแล้ว
different นะคะ แล้วก็ เรื่อง อการทำงานนี้มีมีเกณฑ์ที่จะไม่ได้อยู่กับบ้านเกิดหรือจะไม่ได้ได้ทำงานอยู่กับที่จะต้องได้
คนทั้งหลายก็ กลับบ้านสุปะพุทธปุติกนะเมื่อบรรลุธรรมแล้วก่อนจะกลับก็ไปกราบลาพระพุทธเจ้า
เดินทางทำงานหรือไปทำงานต่างถิ่นหรือมีเกณฑ์ ช่วงนี้ใครที่หยิบได้จะมีเกณฑ์ที่จะได้ย้ายงาน
กราบลาพระพุทธเจ้าปฏิญาณตนถึงพระรัตนตรัยถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่ง
นะคะ ย้ายงานนะคะ แล้วก็เรื่องสุขภาพนี่ก็จะให้ให้ดูแลเรื่อง ระบบทางเดินหายใจนะคะเรื่องภูมิแพ้พวกหวัดพวกอะไรนะคะใครที่หยิบไพ่ในช่วงนี้นะคะที่ไปแล้วแล้วก็
แล้วก็จากลาไป พอจากลาไปไปในระหว่างทาง พระอินทร์จะมาทดลอง
เรื่องอารมณ์เนี่ยเป็นคนที่
แกก็ไปในระหว่างทางที่ไปนั่งอยู่ทางสามแพร่ง
ที่เวลาดีดีจะหาย เวลาร้ายร้ายสุดๆคืออารมณ์เขาจะ
พระอินทร์แปลงกายเป็นมนุษย์จะมาทดลองว่าศรัทธาของพระโสดาบัน
ถ้าดีนี่เขาจะดีแบบดีมากๆแต่ถ้าอะไรที่ถามเขามาให้สะกิดเขาแบบที่ไม่ถูกต้องเนี่ยเขาจะแบบเป็นอีกคนหนึ่งเลยจะเปลี่ยนเป็น
จะมั่นคงไหม ก็ไป
คนละคนเลยค่ะ
เห็นก่อนนี้
สวัสดีค่ะหมอหน่อยค่ะ
บุรุษที่เลือน คนยากคนจน
ติดตามด้วยจ้า